อ๋อคือเป็นเครื่องทำงานในงาน
ใช่เครื่องทำงานเครื่องปั๊ม
ทองแดงกับ คุณปรีชา
ครับผม
ผงทองแดงกับผงอลูมิเนียมที่เขาเอามาผสมผลิตยังไงทำไม
คือเอามาผสมกัน
อืม
คือคือตัว conductor นะตัวตัวตัวสายผมสมมตินะฮะเป็นสายหรือไอตัวแท่งหลักอยู่เนี่ย
อืม
มันก็จะมีคือหลักๆเนี่ยคือมันต้องนำไฟที่ดี
อืมอืมอ๋อเป็นสื่อ
ใช่ไหมฮะ ใช่เป็นสื่อเป็นระบบ
เออเป็นสื่อ
ground คราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เป็นผงเราก็มาเชื่อมเข้าโมกราไฟเชื่อมผ่านโมคือถ้าที่ในงานเชื่อมมันจะมีเชื่อมไฟฟ้า
อ่า อืม
ใช่ไหม
เชื่อมแก๊ส
เชื่อมแก๊สแต่ไอสายไฟตีเกลียวเนี่ย
อืม อืม
มันเชื่อมแก๊สไม่ได้เชื่อมไฟฟ้าก็ไม่ได้
อืมอืมอืม
ใช้หลอม
ใช้หลอม
อืม
ตัวนี้คือในส่วนที่ผลิตไอตัว
ไอตัวตัวที่ตัด
บรรจุตัว
แล้วเขาหลอมในนี้
กาวเนี่ยนะ
ไม่ใช่หลอมไม่ได้หลอมในนี้ฮะบรรจุใส่หลอด
หลอม เอาใจใส่หลอดไป
ครับ
ใช่
เอาไปใช้หน้างานไม่
เอาไปใช้หน้างานไม่ได้ใช้ที่นี่
เป็น
อ๋อ
อืม
ตัววัตถุดิบครับ
ครับ
เอาเป็นวัตถุดิบ
ใช่
ใช่
เอามาใส่หลอดตักตักใส่หลอด
เวลา ใช่ เวลาจุดเชื่อมมาเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ของทองแดงเนี่ยมันต้องใกล้เคียงกับตัวสายไฟมากสุดเพราะมันคือมันต้องความนำมันต้องดี
ตรงนี้ไม่ได้มีจุดใช้ไม่ได้จุดใช้ความร้อน
ไม่ได้ใช้จุดใช้ความร้อน
อ๋อตักใส่ตักใส่ตักใส่ใส่กระบอกนั้น
ตรงนี้จะไม่มีจุดความ
อืม
ใช่ใส่กระบอกแล้วก็บรรจุลงกล่อง
ใช้คนใช้คนตัก
อืม
ใช่ฮะใช่ใช่
เอาหลอดเอาหลอดไหมลองหลอดดูหลอดแดง
<coughs> พี่พี่โตพี่โตหยิบหลอดแดงให้สักหลอดหนึ่ง
หลอดแดงอ่ะเราบรรจุ
ไอหลอด
ไม่มีการเชื่อมไม่มีอะไรไม่มีจุดใช้ความร้อน
<coughs> ไม่มีในนี้คือไม่ไม่มี
อืมแค่แบบตักบรรจุใส่
ใช่ครับถูกต้อง
ตักบรรจุใส่
แต่ละห้องแต่ละห้องนี่เป็นเป็นเป็นแผนกอะไรบ้าง
ก็ไปใช้ไง
ตรงนี้คือเป็นห้อง
ห้องเก็บ
ห้องเก็บตรงนั้นคือเป็นห้องบรรจุห้องบรรจุห
ด้านหลังหลอดนี้
อ๋อ
้อง packing ด้านหลังก็เป็นห้องปั๊มห้องอะไรที่
อ๋อ
อืม
มันอยู่ อยู่อยู่ในอาคารเดียวกัน
อ๋อ อ๋อหลอดอ๋อ
เออหลอดบรรจุใส่
แต่นี้ครับแต่นี้
ใช่
ถึงหน้างาน
แต่แล้วปิด
ตักใส่นี้
เสร็จโมเขาก็เท
ใช
ใส่
เทลงบล็อกมันแล้วก็ทำการหลอม
่ นะครับ
ใช้งานสนามส่วนใหญ่ใช้ในสนามใช้ในการติดตั้ง
อืม